เอ็ม บุษราคัมถึงกับลั่น บางทีมันก็มากเกินไป ยังไงก็ควรให้เกียรติคนอุ้มท้องบ้าง หลานสาวตาหม่ำ จ๊กมกครับ ทั้งน้องนาฬิกาและน้องณเวลา ลูกสาวของเอ็ม บุษราคัมครับ น่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่ แถมหน้าตานั้นครับละม้ายคล้ายพ่อก๊อฟกันทั้งคู่เลยครับ จนสาวเอ็มนั้นครับถึงกับโพสต์อยู่บ่อยๆถึงความแฝดของพ่อลูก ก่อนหน้านี้ครับเพิ่งโพสต์พ่อลูกโมเมนต์หลับ แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าแฝด โดยเอ็มครับเพิ่งอุ้มลูกสาวคนเล็กไปขลิบผมไฟ และเลี้ยงเพลที่วัดกัน โดยตาหม่ำและยายมดนั้นครับก็ไปด้วย อุ้มหลานกันคนละคนครับ งานนี้ไม่ต้องแย่งกันแล้ว ล่าสุดนั้นครับเอ็มยังโพสต์ภาพสามีกับลูกสาวครับ โมเมนต์ยังกับแฝดพร้อมแคปชั่นว่าบางทีมันก็มากเกินไป จะเหมือนยังไงก็ควรจะให้เกียรติคนอุ้มท้องบ้าง สร้างเสียงฮาครับให้กับแฟนๆ โดยหนูเล็กก่อนบ่ายนั้นครับก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าแฝด เรียกว่าน่ารักน่าชังกันทั้งครอบครัวเลยครับบ้านนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ